มาแล้วครับ trailer ฉบับเต็มตัวอย่างแสงกระสือสองนะฮะ ว้าว
ตายฮะ
โอ้ เนรมิตหนังฟิล์มนะฮะโอ้ดูดีเลยนะ
สาวคือความรัก ที่เกิดจากลูก แม่ตาเรน ลูกมั่นใจใช่ไหมว่าสาวกินยาอยู่ตลอด
โอ้สามสิบปีต่อมา
ครับไม่เคยขาดครับ
อืม
แต่สิ่งที่แปลกคือว่า สาวสามารถควบคุมมันได้
ยาที่เราสกัดคงอ่อนเกินไปสำหรับสาวเวลานี้
อืม
ท่านเป็นคนเดียว ที่ล่าสัตว์ตัวนี้มาให้ฉันได้
แต่พี่รู้ว่าสาวเป็นกระสือ พี่ไม่เคยนอนหลับสนิทเลยแม้แต่คืนเดียว
สาวเขาเป็นหนักขนาดนั้น คุณพ่อให้สาวกินยาระงับประสาทตลอดสิบกว่าปีอะครับ
อุ้ยเอมาอีกแล้วนะฮะ ทัดเทพจากขุนพันธ์ พี่น้อยก็เล่นดีนะ พี่น้อยวงภูอ่ะ โอ้โห โอ้ทีมสร้างแสงกระสือทีมเดิมนะฮะ
เธอเจ็บมากไหม
อืม
เวลาที่เป็นกระสือเราขอลองทำอะไรหน่อยได้ไหม
อู้ เจเจ
เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะช่วยเธอได้ไหม
โอ้ ความประหลาดไม่อาจขวางกั้นความรัก
ถ้าสิ่งที่เราเป็น มันทำให้เธอต้องตายอะ เธอก็ยอมเหรอ?
มันไม่ตายหรอก เราสัญญา
ขอทำโทษเอาไว้ไม่ว่านานเท่าไร ขอซึมซาบเอาไว้ว่าเคยสุขล้นเท่าไร
อู้
และงดงามเพียงไหน
มีความโรแมนติกแบบน่ากลัวน่ากลัวเนาะ
ที่ได้รัก
จะเอาล้างจะเอาผลาญกูไปถึงไหนวะ ไอ้สัตว์นรกฮะ
โอ้ โอ้ยน่าดูมากเลยอ่ะ เออ แสงกระสือภาคสองนะฮะ ไม่แพ้ภาคแรกแน่นอน สามสิบ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่าผิดหวังนะครับ เนรมิตหนังฟิล์มรอชมเลยครับผม อ่า มาพร้อมกับ Transformation ด้วยนะฮะ